ทานะปารมีสัมปันโนทานะอุปปารมีสัมปันโนทานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาสีละปารมีสัมปันโน ศีละอุปปารมีสัมปันโนศีละปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาเนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวิริยะ ปารมีสัมปันโนวิริยะ อุปปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอธิฐานะปารมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา อุเบกขาปารมีสัมปันโนเปกขาอุปปารมีสัมปันโนเปกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะมามิหังสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุ พุทธกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพธนังอธิกายเยกายะยายะเทวนังปิยสังสุตวา อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมรณะสุขังหลังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยสนกตาพุทธาเจตวามาลังทวานังจตุสัจจาตพังลาตังเยปิวิงสุนลาตภาตันหังกลาทโยพุทธาทวีสตินายกาตเพปฏิติตาไมหังมัตเกเตมุนิสลา ตีเตปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนตั้งโขปฏิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหัตถิเยเมอนุรุโธธารีปุโตทักขิเนโกตัญโยปิติปากตมิโมคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอทุงอนันตลาหุโลกตโปจะมหานาโมอุปาทุงวามาโตตะเก ทักขิเน วามะโตตะเก ทักขิเนสวเนไมหังอทุงอนันตลาหุโลกตโปจะมหานาโมอุปาทุงวามาโตตะเก เกสโตปฏิปากตมิงสุริโยวาปะพังกโลนิสินโนตริสัมโนโสปิโตมุนิพงกโวกุมารกตโปเทโลมเหสีจิตวาตโกโตไมหังวัฒเนนิจังปฏิสาสิคุณากโร ปุณโนอังคุมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทลาปัญจยเมจาตานลาเตติลกามะมะ เตตาสีติมหาเทลาจิตว เตตาสีติมหาเทลาวิจิตาจินสาวกาเอเตสีติมหาเทลาจิตวันโตชิโนรสาชลันตาเทระเตเจนะอังคมังเกตุสันติตารัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตตาตุตกังสชักขังปจโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมลปริสัญจาอาตานาติยตุตกังอากเทชัตนังอาติเตสาปะกาลสันติตาชินานาวลาสังยุตาสัตตปากาลลังกตา วาตาปิตาทิตัญจตาภายราชตุปตวาเทตาวนิยังยันตุอนันตชินเตชะสา วัตโตเมสกิเจนะตตาสัมพุทธบัญชเลชินะปัญชละมัชฌัมหิวิหรันตังมีตเลตถาปริตุมังสัพเพเตมหาปริสาทภายเกวะมันโตสุคุโตตุลโขชินานุภาเวนะชิตูปตโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยตัตธัมมานุภาวะปาริโตจลามิชินะปัญชเล ติ โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาโพชฌงค์เจ็ดประการคือสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาภเล วิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธุเปกขาโพชฌังคาสมาธิสัมโพชฌงค์และเวขาสัมโพชฌงค์ตัจเจเตสัพพัสสตินามุนินาสัมมาทาคาตาเจ็ดประการเหล่านี้เป็นธรรมอันพระมุนีเจ้าผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวงตรัสไว้ชอบแล้วพระวุรีปตาพระ พระวุรีกตา อาถา อาทาวิสติในกาตัพเพปฏิติตาไมหังมัตเกเตมนิสลา ตีเตปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน เอเตติติมหา เอเตเอเตนะ เอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ตลอดกาลทุกเมื่อเอกตาธัมมราชาปิเกลัญเยนาภิ เอกเอกเอกสมิงสมเยนาโสโมคลานันจากกัตปังทิลาเนทุกเตทิตวาในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้าทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะและพระมหากัสสปะเป็นไข้ได้รับความลำบากโพชฌังเคตัตตะเตจยิจึงทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการให้ท่านทั้งสองฟังเตจตังอภินันทิตวาท่านทั้งสองนั้นชื่นชมยินดียิ่งซึ่งโพชโพชฌงคธรรมโลคามุจจิงสุตังคะเนโลกก็หายได้ในบัดดลเอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อ เอกทาธัมมราชาปิเคลัญเยนาภิปีริโตในครั้งหนึ่งองค์พระพุทธเจ้า ในครั้งหนึ่งองค์พระธรรมราชาเองพระพุทธเจ้าทรงประชวรเป็นไข้หนัก จุนทัตเถเรนะสัญเยวะพนาเปตวานะสาสลังรับสั่งให้พระจุนทะเถระกล่าวโพชฌงค์นั้นนั่นแลถวายโดยเคารพ สัมโมทิตวาจาปาทาตัมหาวุตาติฐานโสก็ทรงบันเทิงพระฤทัย หายจากพระประชวรนั้นได้โดยพลันเอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุตปตาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อ ปหิลาเตจาปาทาตินลันนัมปีมเหตินางก็อาพาธทั้งหลายนั้นของพระผู้ทรง ก็อาพาธทั้งหลายนั้นของพระผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่ทั้งสามองค์นั้นหายแล้วไม่กลับเป็นอีกมคาตกิเลสาวะปัตตานุปติธรรมตังดุตังกิเลสถูกยะมรรคกำจัดเสียแล้วถึงซึ่งความไม่เกิดอีกเป็นธรรมดาเอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุสัพพทาขอความเป็นสิริมงคลจงมาเกิดแก่ตัว ขอความเป็นสิริ โสทิเมโหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสตีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสตีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสตีภวันตุเม ขอมงคลทั้งปวงจงมีขอเทวดาทั้งปวงจงคุ้มครองด้วยอานุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่พระเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญสาธุสาธุสาธุ